สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูรถไฟที่ สถานีราชบุรีนะครับ รถธรรมดาที่254หลังสวนธนบุรี กำลังจะ เข้าสถานี ราชบุรีนะครับ On the train number 254 from หลังสวนธนบุรี อันนี้คนเยอะมากเลยนะครับ รถเห็นไฟมานะครับ คนบัง
นู้นเลยนู้น อยู่ข้างหลังนู่น เดินไปอีกหน่อยนึง ตู้โดยสารมันไปข้างหลังนู่นข้างหลังนู้น
หวีดอย่างนี้ อ่านซ่อมแน่นอนนะครับ อ้าวไม่ใช่ GA 4548นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
คนขึ้นและคนลงเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าวันหยุด3 วันด้วยละมั้ง จะออกแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวยครับ